โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับจักรวาล ยู ซี และ Mobile Suit อย่าง Pale Rider ดี ทู ซึ่งมันน่าจะเป็น Pale Rider เครื่องสุดท้าย แต่อีมังงะล่าสุดอีกแล้ว อีมังงะเดิมเลย นั่นก็คือตัวของมังงะ Werewolf ได้มีการปรากฏตัวของ Pale Rider ดี ทู อย่างน้อย สาม เครื่องด้วยกันครับ แล้วไอ้สามเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกันกับตัวที่อยู่ในต้นฉบับดั้งเดิม อย่างตัวของ Anaheim Electronic Lab ด้วยนะครับ เป็นคนละตัวกันเฉยเลย ถ้านับจริงๆแล้วตอนนี้ก็น่าจะมีอย่างน้อย สี่ ตัวเลยครับ มึงเป็นเครื่องสุดท้ายตรงไหนวะเนี่ย การปรากฏตัวครั้งแรกของ Pale Rider ดี ทู นั้นจะอยู่ในปี สองพันสิบหก ของตัวนิยายสั้น Anaheim Electronic Lab ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมด สี่ ตอน แล้วในตัวของเนื้อเรื่องบอกว่ามันคือ Pale Rider เครื่องสุดท้าย แต่มังงะล่าสุดอย่าง Werewolf มึงงอกมาเพิ่มอีก สามซะอย่างนั้นจ้า เอาเลยเอาที่แกสบายใจ ตัว D จาก ดี ทู ย่อมาจากดูราฮันนะครับ ซึ่งดูราฮันโอเคชัดเจนหัวขาด แต่มึงขาดแล้วมึงงอกมาอีก สาม มึงไม่น่าจะใช่ดูราฮันแล้ว ตอนนี้มึงน่าจะชื่อไฮดราบนนิดบนหน่อยตามภาษาช่องเราเหมือนเดิมครับ โอเค เราก็มาเริ่มจริงๆกันเลยก็แล้วกัน ตัวของ Pale Rider ดี ทู นั้นจะมีการปรากฏตัวอยู่ในจักรวาล ยู ซี หลัก ซึ่งจะอยู่ในปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์แปดสี่ ช่วงทีทานกำลังเฟื่องฟูทำอะไรหลายๆอย่างอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นกันดั้ม Mass Product กันดั้มที่แข็งแกร่งที่สุดหุ่น Mass Product และทำขายของอีกมากมาย เจ้าตัวเนี่ยทำหลากหลายอย่างเป็นอย่างมาก แล้ว ดี ทู เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นั้นครับ เราเคยทำประวัติ Pale Rider ไปหลายตัวแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Pale Rider ธรรมดา Pale Rider Cavalry ที่เป็นรุ่น Mass Product Black กับ White ที่เป็นของงอกออกมาใหม่จากเกม จี บี โอ ก็จะเหลือแค่ Red ที่เป็น Pale Rider ตัวแรก และ ดี ทู ที่เป็น Pale Rider ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายไม่จริง Pale Rider ดี ทู ในปี แปดสี่ แรกเริ่มเดิมทีมันคือ Pale Rider ดูราฮันในปี แปดสิบ ซึ่งตัวของดูราฮันก็คือ Pale Rider Cavalry ในปี เจ็ดสิบเก้า อีกเช่นเดียวกัน มันคือตัวเดียวกันที่ทำการซ่อมแซมมาเรื่อยๆครับ แรกเริ่มเดิมทีมันคือ Cavalry ซึ่งเป็นหุ่นต้นแบบของการสร้างเป็น Mass Product มีระบบ Hades System แต่ถ้าว่าในศึกสุดท้ายป้อมอบาคูนักบินทาวิสหรือว่าคุณพ่อที่แสนดีของเราเนี่ยได้มีการลบข้อมูลระบบ Hades System ที่อยู่ในตัวของ Pale Rider Cavalry ไปทั้งหมด อีกทั้งแลบที่ใช้ในการวิจัย Hades System นั้นก็ไม่มีข้อมูลหลงเหลืออยู่แล้วครับ หลังจากจบสงครามทาวิสได้มีการทิ้งเครื่องนี้ไว้ที่สนามรบ แล้วตัวของกองทัพสหพันธ์ก็ได้มีการเก็บกู้เครื่องนี้ไป เพื่อที่จะสร้าง Cavalry Mass Product กับระบบ Hades System แต่ว่าข้อมูลมันถูกลบออกไปแล้วครับ เลยกลายเป็นว่าทางกองทัพสหพันธ์ไม่สามารถที่จะสร้าง Cavalry เป็น Mass Product แล้วก็ยังมี Hades System ได้ เลยได้มีการนำตัวของ Cavalry เนี่ยมาทำการซ่อมแซมและเอาไปใช้ในการรบชั่วคราว จึงได้เกิดเป็นตัวของดูลาฮันขึ้นมา ดูลาฮันเปรียบเสมือน Cavalry ที่ไม่มีระบบ Hades มันก็เลยกลายเป็นหัวขาดตามชื่อดูลาฮันนั่นเองครับ ในปี แปดสิบ ตัวของทางกองทัพสหพันธ์ได้มีการใช้ดูลาฮันเครื่องนี้ในการเข้าต่อสู้กับ Pale Rider ที่มันมีระบบ Hades System แน่นอนอยู่แล้วว่าดูลาฮันที่ไม่มีระบบก็แพ้ไปครับ เครื่องนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักจนกระทั่งถึงปี ยู ซี แปดสี่ เนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวของรุ่น ดี ทู ซึ่งก็คือตัวของดูราฮันตัวเดิมนี่แหละ ทางของทีทานเนี่ยได้มีการนำเครื่องนี้ครับกลับไปซ่อมแซมจนเกิดเป็น ดี ทู ขึ้นมา ตัวของทีทานหลังจากที่เพิ่งก่อตั้งมา ได้มีการค้นข้อมูลทั้งหมดของกองทัพสหพันธ์เรื่อง Mobile Suit นะครับว่ากองทัพสหพันธ์เคยสร้าง Mobile Suit ตัวห่าอะไรไว้บ้าง แล้วก็ได้ไปเอะใจกับตัวของ Pale Rider Cavalry ซึ่งเป็น Mass Product เข้าครับ เจ้าตัวเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ไอ้เครื่องนี้เนี่ยมาเป็น Mass Product เพื่อแทนจิมควิลนั่นเองครับ แต่ว่าในตอนที่ได้มาเนี่ยก็เป็นดูราฮันซึ่งไม่มีระบบแล้ว เลยไปลงอีหลอบที่ว่าซ่อมแซมมันจนเกิดเป็น ดี ทู ซึ่งการซ่อมแซมนั้นจะเป็นการใช้งานชิ้นส่วนของจิมสไนเปอร์ทูของสงครามหนึ่งปีนะครับมาทำการซ่อมแซมมัน แล้วก็ยังมีการอัปเกรดระบบ ได้มีการอัปเกรดระบบ โอ เอส ปฏิบัติการของตัว Mobile Suit ให้กลายเป็นรุ่นปี ยู ซี แปดสิบสี่ อีกทั้งยังมีการยกชุดห้องนักบินใหม่มาใช้งานทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดูยิ่งใหญ่ดีนะตัวของห้องนักบินดั้งเดิม Mobile Suit ก็จะเป็นห้องนักบินของสงครามหนึ่งปี ห้องแคบๆจอมอนิเตอร์ไม่กี่ตัว main camera ก็มองไม่เห็นรอบทิศทางการขับเคลื่อนก็ลำบาก แต่ว่าตัวของ ดี ทู จะมีการอัปเกรดห้องนักบินให้กลายเป็น Linear Shelf เป็นห้องนักบินทรงกลมมีจอมอนิเตอร์สามร้อยหกสิบองศาซึ่งเราได้เห็นห้องนักบินแบบนี้กันในตัวของกันดั้มอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นกันดั้มในช่วงปีแปดสิบสามขึ้นไปเซต้าก็มีการใช้งาน unicorn ไซเพเนโลเป้ เอฟ เก้าสิบเอ็ด คอสโบนก็มีการใช้งานห้องนักบินแบบนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่แบบว่าเฮ้ยห้องนักบินกันดั้มมันต้องอย่างนี้เหรอวะห้องนักบินนี่มันดีตรงที่ว่ามันต้านแรง G ได้แถมมองเห็นสามร้อยหกสิบองศานั่นเองครับระบบ โอ เอส ปฏิบัติการก็ดีกว่าในปีแปดสิบสี่ทางทีทานทำการซ่อมแซมเครื่องนี้ขึ้นมาแล้วให้มันเป็นหุ่นทดสอบนะครับเอามันไปทดสอบในการรบจริงเพื่อเป็นการพิจารณาว่าหุ่นตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีกว่าจิมควิลหรือเปล่าและเหมาะสมไหมที่จะสร้างเป็น Mass Product แทนตัวของจิมควิลครับเราก็มาดูความสามารถของ ดี ทู กันครับอย่างที่เราบอกไปว่ามันมีการอัปเกรดระบบ โอ เอส ปฏิบัติการซึ่งกลายเป็นของใหม่แล้วก็ห้องนักบินแบบใหม่มันเลยจะมีการอัปเกรดให้ครอบคลุมกับตัวของสิ่งที่เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างแรกเลยก็คือตัวของเซนเซอร์และ main camera นั้นจะเป็นของรุ่นใหม่ซึ่งเป็นปีแปดสิบสี่กำลังของ thruster ที่ใช้ในการขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทำให้หุ่นนั้นจะมีความเร็วที่สูงกว่าตัวเดิมแต่ว่าความคล่องตัวก็ยังคงเท่าเดิมนะครับมันก็แค่เพิ่มกำลังขับให้แรงขึ้นก็เท่านั้นเองสเปคพื้นฐานของตัวเครื่องจัดได้ว่าสูงกว่าจิมควิลสูงกว่าคาวารี่แล้วน่าจะสูงกว่าเพลไรเดอร์ต้นแบบซะอีกแต่ว่านั่นมันก็เป็นแค่สเปคพื้นฐานเว้ยถ้าเกิดว่าไอตัวของเพลไรเดอร์ปกติกับคาวารี่มันเปิดระบบขึ้นมาตัวนี้ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีไปต่อกันที่อาวุธของ Mobile Suit ครับอาวุธของมันทุกชิ้นนั้นเป็นของเดิมนะครับของเดิมที่อยู่ในช่วงสงครามหนึ่งปีเลยเอามาใช้งานมันไม่ได้มีการนำอาวุธใหม่มาใช้งานเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับอย่างแรกก็จะเป็นวอลเคนยังคงเป็นของเดิมที่อยู่บนหัวมันอย่างที่สอง Beam Saber สองเล่มก็ยังคงเป็นของเดิมอย่างที่สาม Hyper Beam Rifle Hyper Beam Rifle ชื่อเหมือนจะฟังดูดีแต่มันเป็น Hyper Beam Rifle ของตัวกันดั้มศูนย์สี่และกันดั้มศูนย์ ศูนย์ห้า ซึ่งอยู่ในช่วงสงคราม หนึ่ง ปีกระบอกเดิมเป๊ะๆเลยครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย ต่อไปอาวุธที่ สาม เซไคนาอาวุธ Exclusive ของคาวารีครับ ดี ทู มันก็คือคาวารีเอามาใช้งานด้วยกันได้ อาวุธนี้มันเป็น ทรี in วัน ที่รวม สาม อาวุธเอาไว้ในชิ้นชิ้นเดียวครับ อย่างแรกเลยก็คือ Gatling อย่างที่ สอง Mega Beam Launcher อย่างที่ สาม Micro Missile ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการอัปเกรดอะไรทั้งสิ้น สาม อาวุธเท่าเดิมอานุภาพก็ยังคงเท่าเดิม เปลี่ยนสีไปก็แค่นั้น ต่อไปอย่างสุดท้าย shield หรือว่าโล่ครับ โล่ยังคงเป็นของเดิมนะครับ ของเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยไปเปลี่ยนสีเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ตัวของเครื่องอาวุธทุกอย่างยังคงเป็นของเดิม มีการอัปเกรดระบบ โอ เอส ปฏิบัติการศักยภาพเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็แค่นั้นแหละ โอเค ไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับ ดี ทู อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นหุ่นทดสอบนะครับที่นำมาทดสอบว่าจะเป็น Mass Product ได้ดีกว่าจิมควิลไหม ในการทดสอบการรบจริงของปี แปดสี่ นั้นตัวของ ดี ทู จะมีการนำพวกไปด้วย สาม คนนะครับ ก็จะเป็นจิมสไนเปอร์ ทู รุ่นของทีทาน แล้วก็จิมควิลอีก สอง เครื่องทำการเข้าต่อสู้กับเอลโก้หน่วยหนึ่งครับ ซึ่งเอลโก้หน่วยนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วย Mobile Suit สาม ตัวกาบอดี้อัลฟาหนึ่งเครื่องกาบอดี้อัลฟารุ่น High Mobility หนึ่ง เครื่อง และโดวัสคัตตอมสีแดงอีก หนึ่ง เครื่องครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยเป็นสีของชาเป๊ะๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ่นของชานั่นแหละ เฮ้ย ดี ทู จะได้บวกกับชาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ พอดีว่าเป็นหุ่นของชาก็จริง แต่ชาไม่ได้ขับเครื่องนี้นะครับ ลูกน้องขับแทนหน่วย Mobile Suit เอลโก้ของชา สาม เครื่องปะทะกับหน่วยทีทานที่ทำการทดสอบ Mobile Suit โดยหน่วยนั้นจะเรียกว่าหน่วย ศูนย์เจ็ด นะครับ ไปกัน สี่ เครื่องจิมควิลสองตัวไปบวกกับกาบอดี้สองตัว ส่วนเพลไรเดอร์ ดี ทู กับตัวของสไนเปอร์ ทู นั้นได้ต่อสู้กับโดวาสคัสตอมครับ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่สูสีเลยแพ้ขาดลอย ดี ทู ได้ใช้ formation หลอกล่อนะครับล่อโดวาสคัสตอมเนี่ยให้เข้ามาในระยะยิงของจิมสไนเปอร์ ทู ครับ และตัวเองเนี่ยจะหลบออกจากระยะยิงให้สไนเปอร์ ทู ยิงใส่โดวาสคัสตอมไอ้ห่าแผนเหมือนจะดีกลายเป็นว่าไม่ดีซะงั้นครับ เนื่องจากว่าตัวของจิมควิลสองตัวที่ถูกส่งไปต่อสู้กับกาบอดี้อัลฟาทั้ง สอง ตัวเนี่ยสองตัวนั้นแตกก่อนเลยครับ ตายอย่างรวดเร็วกูนึกว่าเกม จี บี โอ ย่อมๆเลยอัลฟาทั้ง สอง ตัวได้มาสมทบกับโดวาสคัตตอมกลายเป็นการต่อสู้ สาม ต่อ สอง จู่ๆตัวเองก็ถูกรุมแทนซะอย่างนั้นกาบอดี้อัลฟา High Mobility ได้เข้าบวกกับ ดี ทู ระยะประชิดตัดแขน ดี ทู และกำจัด ดี ทู ไปได้ในที่สุดครับซะงั้นโอ้โหอย่างเร็วตัวของ Pale Rider ดี ทู ในเกม จี บี โอ แม่งก็เลยกลายเป็นหุ่นเหลืองไง ส่วนไอตัว Alpha High Mobility มันก็เลยเป็นหุ่นแดงไง หน่วย ศูนย์เจ็ด ของทีทานแตกยับยับเลยครับ แล้วคิดว่าทางทีทานเนี่ยจะให้ ดี ทู เป็น Mass Product ของกองทัพตัวเองหรือเปล่า ไม่ให้อยู่แล้วไอ้ห่าไปตายง่ายกันขนาดนี้ เราก็เลยเห็นในภาคเซตากันดั้มว่าไม่มี Pale Rider ดี ทู เป็น Mass Product ของกองทัพทีทานนั่นเองครับ แต่ว่า Pale Rider ดี ทู ก็มีการปรากฏตัวอยู่ในมังงะล่าสุดอย่าง Werewolf ซึ่งมีการปรากฏตัวมา สาม ตัว สาม ตัวนั้นไม่ใช่ Mass Product นะครับ แต่เป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาจำนวนจำกัดให้กับหน่วยพิเศษแล้วก็ S Pilot ใช้งานเท่านั้นเอง หน่วยพิเศษที่นำมาใช้งานคือหน่วยเฮคาทีของภาค Werewolf แล้วไอ้สามตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั่นนะครับ ถูกสร้างขึ้นมา downgrade จากตัวของปี แแปดสิบสี่ ด้วยนะครับไอตัวปี แปดสิบสี่ เนี่ยอัปเกรดระบบ โอ เอส ปฏิบัติการอัปเกรดห้องนักบินตัวเซ็นเซอร์ความเร็วทุกอย่างอัปเกรดหมดใช่ป่ะแต่ว่าตัว ดี ทู ที่อยู่ในภาคเฮคาทีเนี่ย downgrade ทุกอย่างลงหมดเลยครับการอัปเกรดทุกอย่างที่เราว่ามานี้หายหมดเกลี้ยงเหลือแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เป็น ดี ทู เท่านั้นนะครับอีห้องนักบินใหม่ที่แบบโอ้ยอลังการงานสร้างมุมมองสามร้อยหกสิบองศาไม่มีแล้วครับเป็นห้องนักบินสงครามหนึ่งปีเดียวๆโดดๆธรรมดาสามัญไปเลยเหมือนที่ท่านมันคิดว่าเอาห้องนักบิน linear ใหม่ที่เป็นสามร้อยหกสิบองศามาใช้กับ Pale Rider ดี ทู มันดูไม่คุ้มยังไงอย่างนั้นแน่สเปคเครื่องในตอนนี้ของปี ยู ซี แปดสิบเจ็ด เนี่ยสู้กับกาซาซีของซีออนก็ลากเลือดแล้วครับแพ้ลิกเดียสแพ้เฮียคูจิกิแพ้กาลัตเจโอ้จะบ้าตายอยากให้มันยังคงเป็นเครื่องสุดท้ายที่อยู่ในปี แปดสิบสี่ แล้วถูกอัลฟากำจัดไปเลยยังจะดูดีซะกว่านะพอมาอยู่ใน Werewolf เนี่ยมึงดูอนาถยิ่งกว่าเดิมซะอีกเนี่ยมันก็เกินไปยังไง Pale Rider ที่ดีสุดก็คงจะเป็น Pale Rider ของปี เก้าสิบ ซึ่งคือ Pale Rider ตัวปกติที่รับการอัปเกรดโดยซีออนนั่นแหละว่าโอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。